สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ขวัญนะคะจาก Thai Study Abroad ค่ะ ตอนนี้พี่ขวัญยืนอยู่หน้าโรงเรียน Greenwich English College ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่พี่ขวัญจะพาเข้าไปชมโรงเรียนนะคะว่าบรรยากาศของโรงเรียน Greenwich ที่เมลเบิร์นเนี้ย มีหน้าตาเป็นยังไง ห้องเรียนเป็นยังไง แล้วมีนักเรียน เรียนอยู่มากน้อยขนาดไหน ตามพี่ขวัญไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาเข้าไปดูบริเวณรอบๆโรงเรียน แล้วก็ดูห้องเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของ Student Lounge นะคะ เพราะว่า Student Lounge เนี่ยมีส่วนสำคัญต่อคนที่มาเรียนหนังสือมาก เพราะว่าอาจจะเป็นที่ที่เรานั่งพักผ่อน เป็นที่ที่เรานั่งทานข้าวนะคะ แล้วเราไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงค่ะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับตัวคลิปวิดีโอสำหรับตัว Greenwich English College ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งตรงนี้พี่ขวัญอาจจะบอกน้องนิดนึงว่า ตัว Greenwich เองเนี่ยไม่ได้มีแค่สถาบันภาษาอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีคอร์สที่เป็นวิชาชีพด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในคอร์สวิชาชีพของ Greenwich College of Management เนี่ยก็จะเปิดสอนส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะสมัครเรียนเป็นแพ็กเกจคอร์สได้ด้วยนะคะ เพราะว่า Greenwich ตอนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเลเวล1นะคะ นั่นหมายความว่าจะทำให้เรานะคะนักเรียนจากประเทศไทยนะคะ สามารถที่จะลงเป็นแพ็กเกจภาษาอังกฤษบวกกับตัวคอร์สของวิชาชีพได้เป็นคอร์สยาวนะคะ ถ้าน้องคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่บริษัท Thai Study Abroad ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย